มีดีที่ KU CSC
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ไอซ์นะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ฟุกนะครับ พวกพี่สองคนมาจากสาขาการบัญชี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการการจัดการครับ
มีรุ่นพี่ไปแนะแนวที่โรงเรียนค่ะ บอกว่าถ้าจบไปมีงานรองรับที่ดีแน่นอนค่ะพี่ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับ พี่คิดว่า สาขาการบัญชีนะครับ เมื่อจบออกไปแล้วจะมีใบประกอบวิชาชีพทางการบัญชีนะครับทำให้การหางานเนี่ย มีการหางานที่ง่ายกว่านะครับ
ค่ะเราก็เข้ามาเราก็จะได้รู้บัญชีขั้นต้นบัญชีขั้นกลางแล้วก็บัญชีขั้นสูงค่ะ
ครับอีกทั้งนะครับเรายังมีการเรียนการสอนในด้านของโปรแกรมทางการบัญชีนะครับ และ วิชาหลักการสอบบัญชีนะครับ เพื่อให้พวกเรา เอาไปประยุกต์ใช้ในการเดินในสายงานตรวจสอบบัญชีต่อไปครับ
สำหรับพี่นะคะไม่ยากค่ะเราเรียนรู้ในห้องทำความเข้าใจในห้องแล้วก็ มาอ่านเองเพิ่มเติมค่ะมันก็จะทำให้เราได้รู้ความรู้มากขึ้นค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับพี่คิดว่า ทุกสาขาต้องใช้ความพยายามนะครับ และสาขาการบัญชีก็ ไม่ยากเกินความพยายามของน้องๆแน่นอนครับ
ค่ะพี่ก็อยากทำเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะเพราะว่ารายได้เยอะมากค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับก็เหตุผลในการคือรายได้เยอะมากนะครับ เป็น อาชีพนักวางระบบบัญชีครับ
เพื่อนๆกับอาจารย์ก็มีบทบาทที่สำคัญมากเลยนะคะเข้ามาเราจะขาดเพื่อนขาดอาจารย์ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอาจารย์จะให้ความรู้ที่ดีกับเราค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็จะแนะนำติวให้เราเวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรค่ะ
ครับ อาจารย์และเพื่อนๆเป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมใหญ่ของสาขาการบัญชีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนๆและอาจารย์ให้ได้เลือกคบเพื่อนให้ดีจะนำพาเราไปสู่ในทางที่ดีนะครับ ครับมาเรียนสาขาการบัญชีกันเยอะๆนะครับน้องๆ
สาขาการบัญชีของเรายินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ
มาเรียนกันเยอะๆนะครับ